ก็ขอให้น้องเก็บบอลให้ได้ไหมแบบ หมายถึงทั้งเย็นนี้อ่ะ
แล้วไง
แล้วน้องก็ ไปเก็บให้พอบอกขอให้เก็บอีกลูกกับปุ้นก็พูดว่าเอามาอีก40
อ่าแล้วไงอ่ะก็ทำไมไม่ให้อ่ะ
ก็มันผิดคำที่พูดไว้
อ๋อ
พี่โน่พูดว่าจะให้20
ใช่ไง
แต่หนูนึกว่าแต่พอหนูรับอีกรับอีกรับอีกแล้วหนูจะได้40 ขึ้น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 
อ๋ออยากได้ลูกละ20พี่ก็จะมีเงินขนาดนั้นที่ไหนเรา
ไม่ใช่หนูก็นึกว่าแต่พี่โน่จะให้แบบนั้นหนูไม่รู้
อื ม ไม่มีให้ใช่ไหม
จะมี20
อืมเอาแค่20ได้ไหม
ไม่ให้
อ้าวทำไมอ่ะ
นิสัยไม่ดี
no ให้ก็คือให้สิ
ให้10 บาทพอหักค่างอน
โอเค
หนูงอนตรงไหน
อืมเมื่อกี้ไง
มันอะไร
เข้าไปหลบอยู่หลังตุ๊กแกเมื่อกี้ โอ้โถ โอเคเล่นกันรอฉันขอไปสืบคนนั้นก่อนคนนั้นน่ะน่าจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดและเป็นความเป็นจริง